หมดยุคตบรองพื้นอีกต่อไป เพราะตอนนี้พี่สาวจีนเขาใช้วิธีฉาบกันไปเลย แค่ปาดก็เนียนกริบมันจะทำได้จริงหรือเปล่า มาลองครั้งแรกพร้อมกันกับแปรงซิลิโคนนะคะ ไปดูพี่สาวจีนมา เขาบอกว่ามันดีกว่าการใช้แปรงปกติ ไม่กินรองพื้นไม่เป็นเส้นแล้วก็ไม่สะสมเชื้อโรคด้วย ให้ดูใกล้ๆเป็นแผ่นซิลิโคนแบบนี้มีความบางและก็นิ่มแบบยืดหยุ่นดีเลย แล้วก็ปาดเนื้อรองพื้นขึ้นมาฟืบ แน่นมากอะให้ feel กำลังฉาบปูนอยู่จริง กริบมาก เฮ้ยมันใช้ได้จริงนะเนี่ย อันนี้ใช้แปรงซิลิโคนอย่างเดียวเลยนะ ขอตบต่อด้วยพัฟนิดนึงแบบบางส่วนช่วงตาอะไรอย่างเงี้ยมันก็เข้าไม่ได้ ก็จะได้ผิวประมาณนี้ ข้างนี้จะลงด้วยแปรงปกตินะ เทียบผิวให้ดูสองข้าง คือต่างกันชัดเจนมาก ฝั่งซิลิโคนจะได้งานผิวที่ตึบมากกว่า ทั้งที่ใช้รองพื้นอันเดียวกันปริมาณเท่ากัน คือมันไม่กินรองพื้นแน่แหละทุกคน เพราะทุกครั้งที่ปาดทุกหยดรองพื้นอะติดอยู่บนหน้าเรา ก็เหมาะกับการเอาไว้ปาดใช้คู่กับฟองน้ำอะไรอย่างเงี้ย คือเข้าใจใช่ไหมว่าหน้าเรามันไม่ได้แบนเรียบแบบเป็นกระดาษไปเลย บางมุมเช่นตาปากเงี้ย คือมันก็ปาดไม่ได้ ส่วนฝั่งใช้แปรงก็จะดูเป็นผิวมากกว่าบางกว่า ใช้เสร็จก็ใช้ทิชชู่เปียกเช็ด น้องก็จะสะอาดเก็บไว้พกถือว่าใช้ได้จริง work นะอะดูผิว ราคาร้อยกว่าบาทเองไปกดมาลองกันได้